เนชั่นวีควันนี้นะคะเราอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ของวัดพระราม 9 ซึ่งได้มีการจัดบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี 2555 นะคะ เป็นรุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 21 เมษายนนะคะ ณ ขณะนี้สามเณรน้อยๆกำลังมีการเรียนการสอน เราจะเข้าไปดูว่าเขามีหลักสูตรการเรียนการสอนสามเณรน้อยอย่างไรบ้างตามเนชั่นวีคไปดูเลยค่ะ
ให้คล้องคอไว้ตลอด ปกติคนเนี่ยชอบจับกล้องเนี่ยชอบหมุนอย่างนี้ แต่ถ้าเราปล่อยมือนี้ปุ๊บกล้องตก เพราะฉะนั้นมือซ้ายอยู่ข้างใต้นี่ มือขวาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเวลานั่นเนี่ยเอานิ้วแตะอันเนี้ยแตะมันจะเลนส์มันจะหมุนเลนส์มันจะหมุนจึ๊ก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  จนมันนิ่งก่อนแล้วเราค่อยกดชัตเตอร์นะครับครับ
83 รูป
เนื่องจากเณรส่วนใหญ่เนี่ย
5 รูปแล้วก็ใช้เวลาอย่านานนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ถ่าย
เราก็หวังแค่ให้ได้มาการบวชเณรเนี่ยคนไทยสมัยโบราณถือว่าการบวชเณรเนี่ยเป็นการปลูกรากแก้วให้กับเด็ก
นะ
ถ้าเด็กมีรากแก้วแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ ในใจเขาอยู่ในความทรงจำซึ่งจะทำให้เขาเป็นคนดีได้ต่อไปในอนาคต แต่เราก็ไม่ได้หวังว่าการบวชเณรแค่ 30 วันหรือครึ่งเดือนแล้วจะได้ผลอะไรเพียงแต่ว่าอย่างน้อยให้เขาได้มาซึมซับเหมือนกับนักกีฬาต้องไปเข้าค่าย ฝึกกีฬาแต่เข้าค่ายก็อาจจะเข้าหลายหนอะไรเงี้ยกว่าจะเก่ง ส่วนการสอนศิลปะเนี่ย ท่านเจ้าคุณก็ให้นโยบายว่าให้สอนศิลปะซึ่งทางกลุ่มกัลยาณมิตรทั้งหลายก็มาช่วยกันก็จะมีสอนวาดภาพโดยใช้สีน้ำเป็นหลัก แล้วก็สอนปั้น แล้วก็สอนถ่ายรูป เพราะ ศิลปะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญตลอดทั้งชีวิต เพื่อจินตนาการและการทำสมาธิ อันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะท่านมหาตมะคานธีพูด เพราะฉะนั้นการทำศิลปะเนี่ยโดยเฉพาะช่วงบ่ายเนี่ยซึ่งเณรเนี่ย ฉันเสร็จอะไรเสร็จก็อาจจะง่วงเหงาเอานอนเราก็มาให้ทำกิจกรรมศิลปะ ซึ่งผลงานศิลปะของเณรเนี่ยปีที่แล้วออกมาก็ได้ภาพถ่ายได้อะไรที่สวยงามเพราะเณรดูเหมือน ถ่ายรูปเหมือนไม่สนใจไม่อะไรเนี่ยแต่รูปที่ออกมาก็ แบบมุมมองใสๆอะไรนะครับเพราะ อย่างท่านอาจารย์ศิลป์เพลศรีบอกว่าการเรียนศิลปะเนี่ย เราเรียนทุกอย่างให้รู้ แต่ให้ลืมทุกอย่างที่เรียน แล้วเวลาทำงานศิลปะเนี่ยให้ใช้ใจเป็นตัวตั้ง ไม่ต้องไปใช้ตาหรืออย่างอื่นเพราะฉะนั้นส่วนเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง สำนักพิมพ์เนชั่นนะฮะให้ยืมอุปกรณ์กล้องมา แล้วอีกอันหนึ่งก็มีเรื่องการปั้นซึ่งมีคุณอนุชัยศรีจุลผู้ทอง ซึ่งให้ปั้นเนี่ยแต่ปั้นเนี่ยเราใช้ดินเซรามิกจริงๆเลยแล้วพอปั้นเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนอกจากดินเซรามิกกับมือกับจินตนาการซึ่งกลายเป็นชั่วโมงที่เด็กที่เณรซึ่งปกติจะซนวุ่นวายมากพอถึงชั่วโมงปั้นนี่จะเงียบหมดเลยเพราะทุกคนจะชอบมากเลยกับการปั้นหลังจากที่ทุกคนปั้นเสร็จแล้วเนี่ยคุณอนุชัยจะช่วย อนุเคราะห์เอากลับไปที่บริษัทแล้วไปเผาเป็นเซรามิกจริงๆซึ่งออกมาสวยสวยงามมากก็ดูรูปจากปีที่แล้วก็น่าชื่นใจแต่ปีนี้เนื่องจากจำนวนเณร เยอะมากก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น
นิชา จาวัฒนาเนชั่นวีครายงาน